Teen Time
นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะท่านได้หารือกับภาคท่องเที่ยวฟื้นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยโดยมีนายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานางสาวณัฐริยาทวีวงศ์ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายจาตุรนต์ภักดีวานิชอธิบดีกรมการท่องเที่ยวนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็นำคณะผู้แทนจากภาคเอกชนด้านการท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวสมาคมไทยบริการท่องเที่ยวสมาคมโรงแรมไทยสมาคมสายการบินประเทศไทยเข้าพบปะด้วยนะคะเพื่อที่จะเสนอแนวทางฟื้นฟูอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยในปี 2568 หลังจากที่หลายประเทศในเอเชียและอาเซียนประสบภาวะตลาดหดตัวส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวตลอดปีนี้เนี่ยอาจจะลดลงราว7%นะคะซึ่งภาคเอกชนก็เสนอมาตรการเร่งด่วนใน3เดือนมาเน้นการสร้างความปลอดภัยและความเชื่อมั่นและการสื่อสารเชิงรุกเพื่อจัดการข่าวลบในสื่อสังคมออนไลน์พร้อมกับมาตรการกระตุ้นตลาดด้วยข้อเสนอให้จัดแคมเปญความปลอดภัยในระดับโลกการเพิ่มแรงจูงใจในด้านราคาบัตรโดยสารทั้งในและต่างประเทศรวมถึงมาตรการภาษีเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศในส่วนของข้อเสนอระยะกลางและระยะยาวภาคเอกชนก็แนะนำให้คณะกรรมการท่องเที่ยวแห่งชาติค่ะขับเคลื่อน6แผนงานสำคัญได้แก่ปรับปรุงกฎหมายท่องเที่ยวยกระดับมาตรฐานบริการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะเมืองรองส่งเสริมการลงทุนเพื่อสร้างสินค้าท่องเที่ยวใหม่ที่แข่งขันได้ในระดับโลกและสร้างภาพจำใหม่ของประเทศไทยพร้อมกับเตือนว่าถ้าหากรัฐบาลไม่ดำเนินการทันเวลาไทยมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกลดบทบาทจากจุดหมายปลายทางหลักเหลือเพียงหนึ่งในตัวเลือกของนักท่องเที่ยวในอนาคตค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็แจ้งให้ผู้ประกอบการนั้นมั่นใจว่ารัฐบาลนี้ให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งซึ่งผลจากการเดินทางเยือนจีนที่ผ่านมาการเจรจาระหว่างรัฐกับรัฐ เป็นโอกาสที่ภาคเอกชนจะเร่งเจรจาเพื่อส่งเสริมให้เกิดการเดินทางระหว่างจีนกับไทยรวมถึงโอกาสที่นายกรัฐมนตรีจีนจะเดินทางหารือข้อตกลงระหว่างไทยจีนททท.อาจจะพิจารณาเสนอ MOU ด้านการท่องเที่ยวในคราวเดียวกันเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศสู่ความยั่งยืนต่อไปค่ะ
Teen Time